สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวน้อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้เฮามากินเมนูหยัง
ลาบซี้นแต่แบบมาในเมนูที่เป็นสุกๆ
แม่นค่ะ แม่น เป็นลาบซี้นแบบสุก เพราะว่า
ช่วงนี้
มันอาจจะมีโรคแน่ค่ะ ก็เลยบ่กล้ากินแบบดิบ
แม่น เกี่ยวกับเนื้อเนาะ
ก็เลยกินแบบสุกแทน ก่อนสิกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ เมื่อลาค่ะ ลืมบอกผักแกล้ม ผักกับผักแกล้มจะมีแตง โหระพา แล้วก็ผักไส้
อันนี้เลย
แล้วก็บักพริก
บักพริก อ๋อ บักพริก <laughs> มาพี่น้องมาลองซิมกันเบิ่ง เสียงหยัง อากาศร้อนเอาเนาะ คือคล้ายๆ คือฝนสิมามื้อนี้ แต่ก็จักสิเป็นจั่งใด อุ้ย คำแรก
ปวดแข้ว อาจจะเคี้ยวยาก
น้องเมย์เพิ่นไปถอนแข้วมาใหม่พี่น้อง ว่าสิไปถอนก็บ่ถามแม่ก่อนเด้ <laughs> เพราะว่าแม่เคยถอนมาก่อน <laughs> ตอนถอนน่ะมันบ่เจ็บแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนฉีดยาชาเนาะ โว้ย ปากนี่ว่ามันบวมขึ้นมา <laughs> มันภาษาบ้านเฮามันเอิ้นปากโปเนาะ ก็อาจสิยังบ่ค่อยสะดวกปานใด แซ่บๆ เลยเด้อพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนๆ <coughs> ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพเจ้าของนำพี่น้องเอ้ย คล้ายๆ คือคนเป็นไข้เป็นหวัดหลาย ไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ไข้หยังก็ ไข้เลือดออกเนาะ มันเป็นช่วงหน้าฝนพี่น้อง ยุงวางไข่ ได้ยินข่าวหลายคนแล้วเด้ ก็รักษาสุขภาพเจ้าของนำ น้องเนยยำยาก น้องเนยก็ค่อยยำเอา มา มา ย่า
เฮ็ดหยังกิน
ลาบซี้นแต่ว่าแบบสุก คั่วเอา <laughs> ลาบแล้วก็คั่ว ผักกับก็สิเป็นโหระพาพี่น้อง อุ้ย คำใหญ่ๆ เด้อน้องเนย
กินคำใหญ่บ่ได้
<laughs> มา มา เอาโซ่ ฮ้อนพี่น้อง เป็นหนาวเอาเนาะ ฝนสิตก อันนี้กินเลยนะ แม่ก็อยากกินอยู่ แต่ว่าแม่ห้องกะจางไข่นี่จักหน่อย ก็บ่ทันกล้ากินปานใด มันหอมข้าวคั่วพี่น้อง
ฮ้อน
เอาเนาะ
ข้าวก็ฮ้อน
น้องนาวาก็ไม่อยู่ สายอ่อนไปเล่นอยู่ ยังไม่มา
ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ขัวแล้วแม่ก็ฮ้อน บรรยากาศก็ฮ้อน
มาไล่ที่เข้ากันขนาด <laughs> ตบให้แม่แม่ พี่ละพี่น้อง ยุ่ง กินไปด้วย เหงื่อก็ออกไปนำ อากาศเอาแฮง บรรยากาศแนวนี้แม่ว่าฝนสิตกอยู่เด้ คืออยู่ คุยช่วยกัน เอาพี่หนูก็เอาก่อน
กินก็กินยากเว้ย ยำในครั้งเดียว
ยำในครั้งเดียว <laughs> มันก็แบบนี้นะ ก็ให้ไปสอนปั้นมา
หัว หัว กินข้าวบ่แซ่บ
มันก็จะประมาณนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นเขาเจ้ามาสิได้ขายโจ๊ก <laughs> น้องเนยลาวบ่เคยสัมผัสพี่น้อง <laughs> บัดนี้แม่ก็บ่เว้าให้ฟังเด้ เพราะว่าย้านลูกย้าน แต่ว่าแม่เคยสัมผัสมาแล้ว แม่จะฮู้ว่าจนปากโป <laughs> มื้อลูกสิไปถอนนี่ก็คิดนำอยู่ เราก็มาได้ความรู้สึกคือแม่คือกัน แต่กี้หั้นถอนออกมาใหม่ๆ จนกินหยังก็บ่ได้ ต้มโจ๊กกินพี่น้อง อันนี้เรายังไข้นะนี่ หรือว่าเรายังเซาเร็ว มาชวนเราลงคลิปนำ เพราะว่าพ่อบ่าวน้อยหลอยกินบ่สำบายเนาะ ลาวเป็นไข้พี่น้อง เราก็เลยมาลงคลิปบ่ได้
ควันมาข้างหน้า ขอควันมาข้างหลัง คือจั่งยังหลายคือเก่าเลย
แล้วเสียน้องนิดมาลงนำ น้องนิดมักมากเลยเนาะ แล้วก็บ่อยู่ แล้วไปซ้อมหยังก่อน
โปงลาง
โปงลาง ฮ้อน เหงื่อจนแบบ กินเนื้อเนาะ <coughs> ก็ซ้ำเฮากินได้พี่น้องเอ้ย
กินกับข้าวเนาะ
มันก็อิ่มเร็วแหน่จักหน่อย เบิ่งสีสันอาจสิบ่เผ็ดพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดแฮง พริกป่น ช่วงนี้เนื้องัวมันก็เป็นโรคแหน่จักหน่อยเนาะ ก็บ่อยากเอามาลงปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าอยากลงให้พี่น้องได้เห็น แต่ว่าก็เลยกินแบบสุกๆนะ เห็นแล้วก็เลยคั่วสู่น้องเนยมาลง
มากินได้บ่หลายเนาะ
แม่น ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง คันเฮาเอาไปคั่วแหน่ก็อันนี้แหน่จักหน่อย เหลือแค่บ่กี่ตอนดอก <coughs> เอาไว้ให้สายอ่อนลองชิมเบิ่ง แล้วสิกินให้บ่บุล่ะ <laughs> สายอ่อนไปอยู่เป็นหมู่เอื้อย เอื้อยไปซ้อมโปงลาง ครูนักดนตรีเพิ่นซ้อมฮอดจักโมง เกือบ 6 โมงแลงเนาะ บางวันเพิ่นมากับพี่น้องก็เลยให้เพิ่นไป คันน้องนิดอยู่นี่ น้องนิดลาวมัก แต่ก็แบ่งไว้ให้น้องอยู่ <coughs> กินซ้ำเฮากินได้แล้วลูก ร้อนมากเลย ตกมาแท้แน่นอนแม่ว่า เนาะ มันอ้าว อ้าวแฮง มึงติล่ะ หลาย
เอาละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กับเมนูลาบเนื้อแบบสุก ก็กินซ้ำบ่กินได้ค่ะ เพราะว่ามันกินกับข้าวนำก็แซ่บ อาจจะเหลือนิดหน่อย ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินเด้อค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย ร้อนมากเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งร้อน